สวัสดีครับผมร้านพอดกล้องวงจรปิดนะครับวันนี้ผมจะพา ลูกค้านะครับไปดูหน้างานติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับที่ธวัชชัยฟาร์มนะครับสวนอินทผลัมที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปดูขั้นตอนวิธีการติดตั้งกันนะครับ ถึงแล้วครับหน้างานติดตั้งกล้องวงจรปิดของเรานะครับธวัชชัยฟาร์มนะครับสวนอินทผลัมอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หน้างานติดตั้งก็จะเป็นสวนอินทผลัมนะครับพื้นที่กว้างครับ ผมก็เดินทางมาถึงหน้างานติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมเลือกใช้กล้องวงจรปิด Hikvision ตัวนี้นะครับ Hikvision Turbo เอช ดี ความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับภาพและเสียงนะครับชัดๆไปเลยครับวันนี้สำหรับสวนอินทผลัมนะครับ ใครสนใจติดตั้งก็ติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจผมได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอย่างด่วนที่สุดเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานติดตั้งกล้องวงจรปิดของผมนะครับสี่จุดนะครับที่สวนอินทผลัมธวัชชัยฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็จะอยู่ในวิดีโอซีรีส์อาชีพเสริมสู้โควิดนะครับซึ่งผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับตวตัวนี้ก็เป็น อี พี แรกของผมนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยครับยังไงฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้นวุฒิและผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาแนะนำเพื่อนๆอีกต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับขอบคุณมากๆครับ